สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนสวยเจ้านาย
สวัสดี
สวัสดี โอ้ย น่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> นี่เราเดินทางไป เอ่อระยองนะฮะ มาเอ่อระยองปลวกแดงนะฮะ โชเฟอร์คนเดิม คนนั่งกับคนเดิม แต่ขาดไปสองคนนะฮะ ปามี่กับขวัญ นะฮะขาดไปเราจะเจอกันอีกทีวันที่ยี่สิบเจ็ด
รถตู้หันษาค่ะ
ขาดไปสองคนนะฮะ ขาดไปสองคน นี่เราก็ออกมาจากงานที่ เอ่อปางกูนะฮะ เราก็กำลังเดินทางไปที่ เอ่อ
ระยอง
ปลวกแดงระยองนะครับผม ก็ประมาณสัก ถึงบ่ายๆครับผมก็
เจอกัน
ครับผมเจอกันแขกรับเชิญ มีออฟ
เป็นศิลปินรับเชิญวงสอง
เออใช่ วงสองมีใครบ้าง
มี พระเอกออฟ น้องออมแอม แล้วก็พี่สุสายใย
ครับ
ไปรับเชิญวงสอง
จ้า ให้เชิญวงสอง
ไปขึ้นสาวน้อยลำเพลินโชว์
จ้า
ก็ฝาก เอฟ ซี ที่อยู่แถวปลวกแดงมาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ครับ เออถึงตลาดแล้วจะกินอะไรแหมเนี่ย เลือกได้กินได้เลย
กำลังจะหา
เซเว่น โลตัสมีหมด
นะ
และร้านอาหารมีหมดเลย น้องแอมเขาหิวข้าวนะครับ
อาหารเช้าจะกิน
ตอนเช้านี้
อ๋อ อาหารเช้าที่ป๋ามด
พี่โจลอง search ดูดิ
อาหารเช้าใกล้ซัน
เนี่ยบรรยากาศ ครับ อาหารเช้าใกล้เช้า
โอ้โทรศัพท์เอ่ยอยู่หน้ารถชาร์จแบตอยู่
อาหารเช้าใกล้ฉันที่สุด
เออเอาแหมม search เลย
เช้า
บรรยากาศเนี่ย
โทรศัพท์ให้ชาร์จอันนี้เบิด
อันนี้เราก็ถึง
อันนี้เบิดแบตละ
สังขะมั้งอ่าส
ทำไมมีร้านโจ๊กหมู
ังขะ อันนี้เราอยู่สังขะสุรินทร์นะครับผม
ไม่ต้องมีแหละคิดว่า
เออ
แถวนี้
สี่แยกช้างนี่ร้านสี่แยกช้าง
เนี่ยเนี่ย ขวามือเนี่ยใช่ไหมเนี่ย ดูที่ขวามือเนี่ย เนี่ย เนี่ย เอา นั่งกินว่าเอาแผงลอย อ๋อไม่มีนั่งกิน
ที่รักเดี๋ยวนี่มันมีร้าน เดี๋ยวโทรถามแป๊บหนึ่งสี่แยกช้างเป็นร้าน
อ่าเนี่ยครับเราถึงอยู่สังขะนะครับแฟนคลับ
ยอดฮิตเลย
โอเคนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อถ่ายให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับ
อยู่ข้างหน้าเรานี่
เนี่ยครับผม
ตรงจุด
อุ้ยชาไข่มุก
ยังไม่เปิด
อุ้ยร้านนี้น่ากินไหม
ร้านอะไร
อ่า
ร้านอะไรล่ะ
ไม่ ตรงไปเลยมันมี
แล้วเราตรงไปก่อน
ร้านเปิดยังคะ ครับผม พี่ มีเมนู พวกต้มเลือดหมูอะไรด้วยใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวหนูไปค่ะแป๊บนึง
โอเค เราเจอร้านนะครับแฟนคลับครับผม
นี่ค่ะเลี้ยวซ้ายนี่ไงหัวมุมนี่
โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยว นี่ไงร้านนี้ไงชิดซ้ายเลย ซ้ายเลยจอดตรงนี้เลย เนี่ยจอดตรงเนี้ย จอดเนี่ยหน้าข้าง
มันจอดไม่ได
ไม่
ร้านเขาเนี่ย
้
ได้ต้องไป
เออ
มันเป็นทางเลี้ยว
จอดฝั่งนู้น
เหรอ
เป็นทางเลี้ยวเขา
นี่นี่ไงร้านนี้แหละ
ต้องเลี้ยวไปก่อนมันถึงจะจอดได้
นี่ไง
เอ เอ มด เราเคยมากินนี่ร้านนี้น่ะ
เออใช่อร่อยอร่อยอร่อยอยู่
ร้านนี้อร่อยนะเนี่ย
อร่อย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 เคยมากินใช่ใช่ร้านนี้เราเคย
เลิศ เคยมากินแล้วจำได้แล้วเพราะ
ใช่ใช่จำแม่นใช่เคยมากินจริง
มาจอดกินตรงนี้แล้วเราก็ขี่รถไปไปทาง
ใช่ถูกต้อง
ไปทางทางไง
เราเคยมากินแล้วอันนี้เคยกินแล้วอร่อยฮะร้านอร่อย
ระวังโทรศัพท์
นี่ฮะสังขะครับผม เมืองสุรินทร์เมืองช้างอำเภอสังขะ
นี่เราเคยมากินแล้วมุมเนี้ยอร่อย
นั่งโต๊ะริมด้วยนี่บรรยากาศ สังขะอากาศบริสุทธิ์ครับผมเช้านี้ ร้านนี้นะฮะอยู่สี่มุม ที่ว่าป้ายที่ว่าการอำเภอสังขะสี่แยกนะฮะแฟนคลับ เอฟ ซี มาทานได้ร้านร้านเขาอร่อยฮะข้าวต้มอ่าบรรยากาศริมอะริมอะริมเออเนี่ยโอเคเคยมาทานแล้ว
อร่อยร้านนี้อร่อยเคยมากินแล้วไงเรานั่งโต๊ะนี้ไงที่วันนั้นที่พระมากินนา
ใช่ เออใช่
ที่พระมากินแล้วพี่บอกว่าเลี้ยงพระไหมน่ะนะ
เหรอเออเฮ้ยจำแม่น
แล้วเราก็จอดตรงนี้กันแล้วเราก็แล้วเราก็ไปงานต่อแล้วรีบไปนี่เลยได้แล้วอ่ะไม่ดูของเลยร้านนี้อร่อยจริงเริ่มเริ่ม
คุณสุก็จะเป็นคนจำแม่น นนท์ไปจอดรถอยู่นะนนท์ไปจอดรถอยู่โอเคฮะเดี๋ยวต่อคลิปให้นะครับโอเคนะครับ
สวัสดีครับ
พระเอกรถตู้หันษาเต็มวงนะครับผมพระเอก
ครับผม เราก็มาเติมพลังกันก่อน
แม่เมื่อคืน นอนเต็มที่ไหม
เต็มที่ครับ
นะ
หนาวมาก
หนาวมากนะแต่ว่าเต็นท์นนนท์มันปิดหมดนะมันสบายนะ
มันก็หนาวเหมือนเดิม
เหรอเออ
ที่หนาว
เป็นคนขี้หนาวไง
แต่ว่าไม่มีเสื้อแขนยาวไม่ได้เตรียมมาครับ
เออ เหรอ
เดี๋ยวรอสั่งไว้อยู่
เหรอโอ้ไม่บอก
ไม่คิดว่ามันจะหนาว
เหรออ๋อไม่หนาว
ดูป๋ามดไม่หนาวเลย
ไม่หนาวเมื่อคืนก็ไม่หนาว
ที่รักสั่งให้หน่อยต้มเลือดหมูกับข้าวสวย
หนังก็เนี่ย
โอ้ยสวยจังเลยคนนี้ ไม่น่าเชื่อเลย ยอดจริงเลย
สวยตลอดกาลบอก
เจ้านายผม เจ้านายผมจริงๆเลย
กินข้าวเช้ากันนะครับทุกคน กินเสร็จแล้วเราก็จะได้นอนยาวไปถึงระยองระยองที่
นอน นอนเราขับไปเรื่อยๆนะถึงเย็นพอดีเลย สี่ห้าชั่วโมงเราแวะไหนอยากกินอะไรก็แวะ
ระยอง แต่อย่างน้อยเราก็ได้ไปจอดอาบน้ำที่
เราต้องไม่ไม่ต้อง ก็ได้
โรงแรม
เราขอโทษหน่อย
เราต้องอาบน้ำได้
ไปแต่งตัว
โอ้โห
อาบน้ำ
ต้องอาบน้ำอยู่แล้ว
อ๋อแหมมหนาวครับผม
ไม่งั้นเราก็ไม่ต้องอาบแล้วก็ขึ้น
เออไม่ต้องอาบก็ได้ขึ้นเลย
เอาแอม น้ำแมงจีเลยว่าต้องอาบ
หน้าโอเคอยู่เพราะว่าไม่มีเหงื่อ
เออ
เออไม่บ่ดี
หน้ายังได้อยู่
ตัวก็ไม่ต้องลงค่ะเตรียมพร้อมขึ้นเวทีเลยเห็นไหมนี่ เรียบร้อย
ขึ้นได้เลย
เฮ็ดแต่ผมอย่างเดียวตัวใส่สุดสุดเพลงโหลดอาบน้ำเที่ยเดียว
เออใช่
อาบน้ำครั้งเดียวเลย ทำแต่ผม
ไหนดูฟันเนี่ยติดไหม เออติดแล้วเนี่ย โอ้เกือบติดแล้ว อ่าตอนนั้นไม้ใหม่ถอนไง
แล้วเอาออกไงเอาออกมันแล้วก็ต้องดัดมันเข้างานเข้าเลย ไม่น่าไปถอนมาเลย
ป๋ามดแกแก่แล้วแกไม่หนาว
เออพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
มีแต่วัยรุ่นก็หนาว
ไม่ มันมี
ผมต้านทาน
มันมี
เออพูดอย่างนี้ได้ไงวะ อีนางเอก
พระนนท์ไปเอาโซถาพี่น้ำเด้อโทรศัพท์เด้อ
อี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 ออมแอม
ที่ชาร์จอยู่
ที่รักเดินระวังรถนะ
นี่ครับแฟนคลับบรรยากาศครับผม
แยกสี่แยกช้างเลย
นี่ครับเนี่ยบรรยากาศครับผม เนี่ยเดี๋ยวเราสั่งอาหารก็เดี๋ยวเราถ่ายอาหารอีกแป๊บนึง
หนาว
เอาแอมเลือดน้อยไง สวัสดีครับนี่มาครับผม อยู่สังขะสี่แยกพอดีเลย ใต้อำเภอ
หนาว
นี่ครับ หาโอ้ย
โอ้
ใช่ไหมครับ
มาเลยตามสบายต่อคลิปให้ดูอาหารหน่อย
ที่รักของน้องมีไหม
เนี่ยคนเลือดน้อย
เลือกน้
เลือดน้อยบริจาคเลือดไปเยอะจัด โอเคนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ขอบคุณมากครับ นี่ครับ
รอหลอดแป๊บ
นี่ครับ
เอาพี่มด
หายไว้กระตาเลยสุดยอดไหมอร่อยไหม
ำอร่อยดูอร่อยไม่อร่อยก็ดู
อร่อยนะ ใช่
เกลี้ยงหมดเลยอะ
เนี่ยเรียบร้อย
เรียบร้อยผมครับ
โอเคครับแฟนคลับครับสวัสดีครับ
เที่ยง
สวัสดีครับโอ้ยสวัสดีครับปามี่สวัสดีขวัญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหเรามาเจอปั๊บโดยบังเอิญจริงนะเนี่ย
มาเจอกันอีกแล้ว
บังเอิญจริง
เพราะว่าไม่มันจะเป็นเส้นทางเดียวกันไง
เหรอ
เพราะว่าป้าจะพากันไปเอ่อรับเชิญใช่ไหมที่ระยอง
อ่า
แต่ผมจะไป
อ่า
โคราชมันก็ไปเส้นสองสี่เหมือนกัน
อ่า อ่า
ทีนี้
เราแยกกันเราแยกกันช่วงไหนไม่รู้
ใช่ แยกกันตายหมู่
อ่า <laughs> เออใช่แยกกันตายหมู่ อยู่รวมกันเราไปรอด เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงนะ
ใช่ใช่
ค่าใช้จ่ายสูงโอเคครับมาเจอครับแฟนคลับไอ้ไข่แฟนคลับพระเอกขวัญกับพระเอกปามี่นะครับผม
เพิ่งมาล้างหน้ามาเมื่อกี้
เราเจอกันแล้วก็เจออีกทีก็ยี่ห้างานวันเกิดของนกพงศกร
ครับใช่ใช่เดี๋ยวไปด้วยกัน
เราจะไปงานของนกพงศกรที่ห้า โอเคครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ